สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยก็คือมีการขอเงินเพิ่ม สองร้อย บาทต่อตันอ้อยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นอะไรบ้าง มารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับชาวไร่อ้อยก็ได้มีการร้องขอเอกนัฏขอเงินเพิ่ม สองร้อย บาทต่อตันช่วยพยุงราคาอ้อยนะคะ ซึ่งสหพันธ์ชาวไร่อ้อยก็ออกโรงอีกแล้วนะคะ หลังจากราคาอ้อยขั้นต้นปีนี้ต่ำกว่าทุนได้แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ วอนรัฐบาลอัดฉีดเงินตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วยเพิ่มค่าอ้อยด้วยนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หลังจากราคาน้ำตาลทรายในตลาดโลกยังไม่มีทีท่านะคะว่าจะปรับตัวขึ้นเกินกว่า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เซนต์ต่อปอนด์ จึงจะมีผลต่อการคำนวณราคาอ้อยขั้นต้นปี หกหกเจ็ดทับหกหก นั้นนะคะ ซึ่งล่าสุดก็มีรายงานว่าว่าสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะคะ โดยประธานสหพันธ์นะคะ ได้มีการทำหนังสือถึงนายเอกนัฏนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เพื่อขอความช่วยเหลือราคาอ้อยปีการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ตกต่ำค่ะ โดยหนังสือฉบับดังกล่าวนะคะ จะลงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแจ้งประมาณการราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด จะมีราคาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อตันนะคะ เท่านั้นซึ่งจะต่ำกว่าราคาอ้อยขั้นต้นของปีที่ผ่านมาก็คือปี หกหกทับหกเจ็ด นั่นเองค่ะ ที่มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ หรือว่าต่ำกว่าตันละ สามร้อยยี่สิบ บาทนั่นเอง ขณะที่ต้นทุนการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด ทางสหพันธ์ชาวไร่อ้อยนะคะ แจ้งเข้ามาว่าจะอยู่ที่ประมาณตันละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท นั่นก็หมายความว่าการการที่ปลูกอ้อยเพื่อส่งโรงงานน้ำตาลในปีนี้ ชาวไร่อ้อยจะต้องประสบภาวะขาดทุนนั่นเองค่ะ อันเป็นผลมาจากราคาน้ำตาลในตลาดโลกไม่ปรับราคาขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ สหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย จึงขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ มีการพิจารณาแนวทางช่วยเหลือ ก็อย่างเช่นเพิ่มราคาอ้อย ให้ชาวไร่อ้อยได้รับราคาอ้อยที่คุ้มกับต้นทุนการผลิต และค่าตัดอ้อยเพื่อลดอ้อยไฟไหม้นะคะ จะทำจะเป็นการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปด้วยค่ะ โดยชาวไร่อ้อยนะคะ เบื้องต้นจะขอรับสนับสนุนปัจจัยการผลิตจากรัฐบาล พ- พิจารณาให้เงินช่วยเหลืออีกตันละ สองร้อย บาท รวมเงินที่ชาวไร่อ้อยจะได้ จะได้รับนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อย บาท ค่าอ้อยขั้นต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท บวกกับขอเพิ่มอีก สองร้อย ก็แล้วกันนะคะ เป็น หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ซึ่งแนวความช่วยเหลือนะคะ ด้วยการบวกเงินสนับสนุนตัดอ้อยสดอีก สองร้อย บาทนี้นะคะ จะคล้ายกับการช่วยเหลือราคาอ้อยปี หกหนึ่งทับหกห หกสอง นะคะ และก็ หกสองทับหกสาม ที่เคยใช้กันมาก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีข้อน่าสังเกตว่าราคาอ้อยปี หกหกทับหกเจ็ด สูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน เป็นผลมาจากราคาน้ำตาลในตลาดโลกขยับขึ้นมาถึง ยี่สิบเจ็ด เซนต์ต่อปอนด์ ขณะที่ราคาน้ำตาลช่วงนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เซนต์ต่อปอนด์ แม้ว่าจะมีรายงานว่าบราซิลนะคะ ซึ่งเป็นประเทศผู้ผลิตและก็ส่งออกน้ำตาลทรายรายใหญ่ของโลกประสบปัญหาภัยแล้งก็ตาม ด้านผลผลิตอ้อยของประเทศไทยในฤดูกาลนี้ก็คาดว่าจะมีผลผลิตประมาณ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสาม ล้านตัน สูงกว่าปีที่ผ่านมาที่มีอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาลประมาณ แปดสิบสอง ล้านตันนั่นเองค่ะ